วัดติดยา ครับไซส์ ไม่ใหญ่นะครับ ครับไซส์3 ขีดได้นะครับกัดกบยางเฟดดี้ ตัวไม่ใหญ่นะครับ โอ้ย อันนี้กัดแม่นนะ กัดปุ๊บ ได้วัดเลยเดี๋ยว ครับ3 ขีดตัวนี้ ครับกัดกบยาง เฟดดี้นะ